สวัสดีค่ะพบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้ชวนมาทำของว่างอร่อยจากผลไม้ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ เมนูลูกพลับดองเปรี้ยวหวานค่ะ ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ มีวิตามินแร่ธาตุหลายชนิดค่ะ เช่นวิตามิน A วิตามิน C โพแทสเซียม แล้วก็ใยอาหาร โดยเฉพาะวิตามิน C นะคะ ลูกพลับจะมีวิตามิน C สูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ วันนี้เราจะนำมาทำเป็นของว่างแบบดองเปรี้ยวหวานนะคะ ก่อนอื่นก็ล้างให้สะอาดค่ะ ใช้ช้อนแกะที่ขั้วออกได้ง่าย ๆ เลยนะคะ จากนั้นก็ผ่าเป็นชิ้นเท่าๆกัน แล้วก็ปอกเปลือกออกนะคะ เคยมีคำถามว่าลูกพลับกินทั้งเปลือกได้ไหม โดยทั่วไปแล้วลูกพลับก็สามารถทานเปลือกได้ค่ะ เราก็จะได้รับสารอาหารแล้วก็ใยอาหารเพิ่มขึ้น แต่มีข้อควรระวังก็คือลูกพลับสดบางชนิดอาจจะมีรสฝาดที่เปลือกค่ะ แล้วก็ลูกพลับบางลูกอาจจะผ่านการเคลือบสารเคมีเพื่อรักษาความสดเอาไว้ ซึ่งในวันนี้เราก็เลยจะล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกก่อนรับประทานนะคะ ประโยชน์ของลูกพลับนอกจากจะมีวิตามินซีสูง ก็ยังมีวิตามิน A ที่ช่วยบำรุงสายตาค่ะ มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นโพแทสเซียม แมงกานีส แล้วก็ทองแดง ตลอดจนอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นแทนนิน แคโรทีนอยด์ แล้วก็สารฟลาโวนอยด์ ซึ่งจะช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายถูกทำลายจากอนุมูลอิสระค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในลูกพลับจะมีใยอาหารสูงนะคะ ช่วยในการขับถ่าย ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดค่ะ ในผลลูกพลับ 100 กรัมนะคะ จะให้พลังงานเฉลี่ย 127 กิโลแคลอรี่ค่ะ ชาวจีนจะถือว่าลูกพลับเป็นผลไม้มงคลสำหรับเทศกาลต่างๆนะคะ เพราะว่ามีสีเหลืองทอง นอกจากทานสดๆเป็นผลไม้ บางครั้งก็นำมาแปรรูปเป็นลูกพลับแห้ง และวันนี้เราจะนำมาเพิ่มรสชาติเปรี้ยวหวานให้กับลูกพลับสด โดยการราดน้ำดองผลไม้ค่ะทำน้ำดองเปรี้ยวหวานนะคะ ผสมน้ำ1ถ้วยตวง น้ำส้มสายชูครึ่งถ้วยตวง น้ำตาล1/4ถ้วยตวง พริกไทย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟต้มให้เดือดค่ะ หลังจากเคี่ยวให้ละลายนะคะ เราก็จะพักไว้ให้คลายความร้อน แล้วก็เทน้ำดองเปรี้ยวหวานลงไปในลูกพลับค่ะ หลังจากนั้นก็แช่เก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็นำออกมารับประทานในวันรุ่งขึ้นค่ะ ลูกพลับมีธาตุเย็นนะคะ แล้วก็มีรสหวาน นอกจากสรรพคุณที่กล่าวมาข้างต้น ในเนื้อลูกพลับยังช่วยบำบัดความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ แก้โรคบิดในเด็ก แก้ไอ แก้เจ็บคอ ซึ่งในวันนี้เรานำมารับประทานแบบสดๆนะคะ โดยเพิ่มรสชาติเปรี้ยวหวาน ทานลูกพลับสด ราดน้ำดองผลไม้ได้ด้วย อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ